เมื่อวานนี้ทางแม่ทัพภาคที่สามเนี่ยขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปบินสำรวจสถานการณ์น้ำท่วมและน้ำป่าไหลหลากที่อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับที่นี่เนี่ยน้ำป่าไหลหลากแบบโอ้โหหนักมากนะฮะท่านก็ไปมอบถุงยังชีพแล้วก็ช่วยเหลือผู้พิการเบื้องต้นด้วยนะครับ พลโทฉลองชัยชัยคำแม่ทัพภาคที่สามขึ้นเฮลิคอปเตอร์บินสำรวจสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากที่บ้านนาน้อยหมู่สิบตำบลหาดงิ้วอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์หลังจากถูกฝนตกหนักต่อเนื่องทำให้น้ำป่าจากภูเขาสูงไหลลงสู่คลองสิงห์แล้วก็ทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนนะประชาชนที่อำเภอท่าปลาเนี่ยประสบภัยห้าตำบลส่วนที่อำเภอเมืองอุตรดิตถ์เนี่ยสองตำบล ก็มีประชาชนนับพันครัวเรือนเลยนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยจากภาพที่เห็นจากมุมสูงเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยที่หมู่สิบบ้านนาน้อยตำบลหาดงิ้วอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยตรงนี้หนักมากจนทำให้สองอำเภอคืออำเภอท่าปลากับอำเภอเมืองนี่ถูกตัดขาดออกจากกันบางจุดเนี่ยน้ำยังท่วมเป็นบริเวณกว้างอยู่เลยนะครับโดยเบื้องต้นทางกองทัพภาคที่สามร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอท่าปลาก็ตั้งจุดอพยพในที่สูงให้ชาวบ้านไว้สองจุดแล้วก็จัดแพทย์เคลื่อนที่คอยตรวจรักษาโรคให้กับประชาชนที่ประสบเหตุด้วยพร้อมกันนี้แม่ทัพภาคที่สามท่านก็ได้เยี่ยมให้กำลังใจแก่ประชาชนที่ประสบเหตุที่หมู่บ้านนาน้อยแล้วก็มอบถุงยังชีพช่วยเหลือเป็นการบรรเทาเบื้องต้นด้วยนะครับ